สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มาอยู่เกม Growtopia นะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Growtopia นะครับผมก็วันนี้ก็คือสิ่งที่ผมต้องการก็คือ การปั๊มเพชรนะผมเดี๋ยวก็ ใครช่วยผมปั๊มเพชรก็ผมก็จะให้ของรางวัลนิดๆหน่อยๆครับผมไม่นิดหรอกครับผม ก็ผมคนจนนะไม่ เดี๋ยว คลิปแหลกนะผมเลยไม่ดังเท่าไหร่นะครับผม ใครมีแอปอัดคลิปแบบดีๆนะแนะนำผมหน่อยนะครับผม หรือสอนตั้งค่ายังไงก็ได้นะครับผม คือว่าผมต้องการนะครับผมก็ ใครที่มีแอปดีๆนะผมก็ ช่วยบอกกันหน่อยนะครับผมก็ ยังไงเนี่ยแบบไม่รู้นะผมที่ผมต้องการนะฮะ แล้วผมก็มาช่วยผมกดปั๊มเพชรหน่อยนะผมก็มีของรางวัลกันนะครับผม ก็ผมไม่รวยนะผม นี่เกมเมอร์แป๊บเดียวดังเลยนะ ก็ผมจนนะครับผมก็ นะก็เซิร์ฟแค่นี้แหละ เซิร์ฟกากๆนะครับผม ไม่ค่อยรวยอย่างใครเขาหรอก ก็เซิร์ฟประมาณนี้ครับผม พาไปดูนะเซิร์ฟกากนะ โอ้โห ก็ผมกากๆนะผมไม่รวยเหมือนไอ้มิกเกมเมอร์อะไรนั่นหรอฮะ ไอ้กระจอก ดู คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปช่วยผมกันหน่อยก็ได้นะผมมาช่วยผมปั๊มเพชรนะผม ตอนนี้รีบนะผม กำลังเก็บเพชรอยู่นะครับผม